สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าจ้า ไปใส่บาตรเพิ่งกลับมาสักพักหนึ่งก็จะมากินข้าวค่ะ กับข้าวที่เหลือจากใส่บาตรนั่นละจ้า วันนี้กินอะไร วันนี้มีขนมจีนทำขนมจีนน้ำยาใส่บาตรมันเหลือหน่อยนึงก็จะกินให้หมดเหลือแค่นี้แหละ ขนมจีนก็เหลือแค่นี้ก็จะกินให้หมด ก็มีข้าว มีผัดหน่อไม้ไก่เหลือแค่นี้แหละจ้ะ เหลือนิดเดียว อันนี้แกงหอยขมจ้า แกงหอยขมอ่ะเพื่อนให้มาจ้ะ ไปใส่บาตรแล้วก็ให้มากินค่ะ หอยขมนี่คือไม่ได้กินตั้งแต่ไม่กี่ขวบอะนะ อยู่บ้านนอกสมัยอยู่บ้านนอก เคยกินตั้งแต่ไม่กี่ขวบ เพิ่งจะได้กินนี่แหละ <laughs> หายากจ้ะพี่น้อง หอยขมก็ไปซื้อร้านไทยมา ก็มีหอยขมขาย มากินจ้าพี่น้อง มากินจะกินขนมจีนก่อนจ้า จะกินข้าวด้วย จะกินทั้งข้าวจะกินทั้งขนมจีน ข้าวกินไม่หมดละเดี๋ยวกินขนมจีนก่อน มันเหลือมันเหลืออยู่แค่เนี้ย เหลืออยู่จับครึ่ง ขนมจีน กินค่ะพี่น้อง ไม่ต้องเติมน้ำปลาพอดีแล้ว อืม ขนมจีนอร่อยมากเลย น้ำยาแซ่บแซ่บโอ้ยแซ่บตำน้ำพริกแกงเอง ขนมจีนอร่อยจ้ะ โอ้ยแซ่บ ฮ่องกงพายุเข้าจ้ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังเบอร์สาม มันเข้ามาสองวันมันไปแล้วทีนี้เมื่อวานไม่มีพายุหมดแล้ว วันนี้พายุเข้าตั้งแต่เช้าจ้ะเบอร์สามเมื่อเช้า ตอนนี้ก็เบอร์สาม เดี๋ยวตอนบ่ายจะเบอร์แปดจะจะหนักกว่านี้จ้ะ เตรียมซื้อกับข้าวซื้ออะไรจ้ะเดี๋ยวฝนมันตก ฝนจะตกหนักน้ำจะท่วมจ้ะ วันนี้หิวไวจ้ะพี่น้อง หิวไว ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็จะกินน้อยหน่อย กินมื้อเดียว ก็จะกินมื้อเดียวก็แล้ว น้ำยาปลาซาบะจ้ะพี่น้อง ปลาซาบะปลาญี่ปุ่น มันไม่คาวจ้ะ ปลามันไม่คาว มันไม่เหมือนปลาเนินปลาช่อน โอ้ยอร่อย ใส่พริกป่นเข้าไปเผ็ด อันนี้ก็กินไม่หมดหรอกข้าว ก็จะกินอีกนะ กินอีกมื้อนึงอะ ไม่แน่นะอาจจะไม่กิน ยังไม่รู้หรอกพี่น้อง <laughs> พูดว่าบางทีกินมื้อเดียว ถ้าเป็นตอนบ่าย ช่วงตอนบ่ายสักบ่ายสามบ่ายสี่เนี่ยก็จะกินมื้อเดียวจ้ะ ถ้ากินแบบ กินสบายแก่ๆแล้วอ่ะ ก็ตอนก็จะไม่กินแล้วอ่ะ ก็จะกินมื้อเดียว อันนี้กินเช้าเนี่ย เดี๋ยวบ่ายก็อาจจะกินอีก หิวไวเพราะเพราะว่าเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้กินกินก็เย็นเกือบเย็นแล้ว กินได้สามโมงกว่าไง เมื่อวานนี้หรือสองโมงกว่าหรือสามโมงนี่แหละ ทีนี้เราก็ไม่ได้กินอะไรแล้วก็เลยหิวจ้ะพี่น้อง กินขนมจีนหมดละ ทีนี้ก็จะกินข้าว <laughs> จะกินหอยขมเนี่ย เดี๋ยวต้องเอาอะไรมาจิ้มแล้วมาจิ้มฟันมาจิ้ม มันต้องใช้มือนะหอยขม โอ้ยลองไหนลองดูดสิ จำไม่ได้แล้วดูดยังไง หอยหอยไม่ค่อยมีหอยไม่อ้วนหอยเนี่ยเนื้อแค่นี้เอง คนแต้จิ๋วก็แกง <laughs> แกงไม่ค่อยจะเป็น <laughs> หอยมีเนื้อนิดเดียว แกงไม่ใช่แกงแบบอีสานนะแกงไม่ค่อยจะเป็นหรอก คนแต้จิ๋วจ้ะ กินหอยให้หมด อยากกินหอยโข่งเนาะ หอยโข่งนะหอยอะไรนะหอยหอยกาบหรือไงตามทุ่งนาหอยหอยกาบที่กาบมันใหญ่ๆนะพี่น้อง เอาไปยำเอาไปก้อยกินจ้ะพี่น้องอร่อย หอยกาบที่เปลือกมันใหญ่ๆนั่นนะ เนื้อเยอะจะตาย เอาไปทำก้อยจ้ะพี่น้องใส่ ใส่ใส่ไอเนี่ย ใส่น้ำมะขามเปียกเข้าไปอย่างนั้นน่ะ กินหอยให้หมดก่อนจ้าพี่น้อง หอยมันมีตัวอยู่เนี่ย เนื้อไม่ค่อยมีหรอกเนื้อ หอยคือจอยแท้ หอยไม่อ้วน มันมีตัวอยู่เล็กๆตัวเล็กๆ บ่มีเนื้อ หอยมันจอยโพด เนี่ยเนื้อซ้ำนี่เอง เนี่ย เนื้อไม่อวบ เดี๋ยวกินหอยให้เบิดก่อน สิกินหอยให้หมดก่อน หอยก็จอยจอย เคยกินตั้งแต่ไม่กี่ขวบเนี่ย เคยกินตั้งแต่เด็กน้อย เคยกินไม่กี่ขวบตอนไม่กี่ขวบแล้วนะ กินหอยให้เบิดก่อน เดี๋ยวข้าวเก็บไว้กินตอนบ่ายอะ หอยบ่มีเนื้อ <laughs> กินซ้ำนี่ละสั้น เอากินข้าวจักสองคำก่อน ผัดไก่กับหน่อไม้ ห่วย ตักบ่ได้ เอากินซ้ำนี่ละสั้น กินแค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเก็บไว้กินตอนบ่ายๆ ซ้ำนี่ละพี่น้องค่อยไปแล้ว มาทักทายพี่น้องตอนเช้าจ้ะ อืม ไปแล้วพี่น้อง แค่นี้จ้า บ๊ายบายจ้า